ท่านผู้ชมครับคืนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับแขกรับเชิญคนนี้ เป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการ พัฒนาแรงงาน แรงงานสัมพันธ์การจัดการงานบุคคลการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รวมๆกันเรียกว่า ทรัพยากรมนุษย์ปัจจุบันเป็นประธานสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม ชื่อนี้แปลกใหม่นะครับชื่อชื่อย่อว่า HCC Human Capital Center ใหม่เอี่ยมเปิดปีนี้เอง บุคคลผู้นี้เป็นบุคคลสำคัญที่เราเชิญมาคืนนี้ขอเชิญพบกับอาจารย์ภูชิตศรีเจริญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ภูชิตทำอะไรมาบ้างอ่ะไม่ไม่ใช่วันนี้ไปไหนมานะทำอะไรมาก่อนจะมาเป็นประธานสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ย
ครับระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยนะครับผมมีโอกาสได้สัมผัสกับองค์การภาคเอกชนนะครับได้มีโอกาสเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะครับแล้วก็เป็นผู้อำนวยการทางด้านบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนี้ก็ได้ประสบการณ์หลากหลายครับทั้งองค์การภาครัฐภาคเอกชนและองค์การมหาชนนะครับอาจารย์ครับ
ฮะ แล้วอ่า
คิดอย่างไรตัดสินใจตั้งสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์ขึ้น
สถาบันนี้เนี่ยมีองค์ประกอบหลายด้านนะครับองค์ประกอบแรกเนี่ยคือเราได้รับการสนับสนุนจาก ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะครับซึ่งอยู่ใต้การการดูแลของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ
ที่อยู่ธัญบุรี
องครักษ์องครักษ์
ที่องครักษ์ครับ
องครักษ์องครักษ์
องครักษ์นะครับทั้งส่วนขององครักษ์เนี่ยนะครับเราก็จะมีในส่วนของประสานมิตรนะครับ
อ่า
เครือข่ายภาคีดังกล่าวเนี่ยมีมากกว่าประมาณ สามสิบเอ็ด องค์กรนะครับเรามีแนวคิดว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะจะต้องมีการเข้าไปรับบทบาทเกี่ยวเรื่องของ เอ อี ซี ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ สิบกว่าประเทศเนี่ยนะครับจะเป็นมุมมองเกี่ยวเรื่องการผลักดันการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับแผนเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบันนี้แล้วก็ฉบับต่อไปใน ในปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของทุนมนุษย์เช่นกันนะครับภาคีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด องค์กรเนี่ยรวมแล้วประมาณ หกร้อย กว่าบริษัทเนี่ยนะครับก็เลยมีดำริเกี่ยวเรื่องการทำในภารกิจด้านของคนนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของแนวคิดในเรื่องการจัดตั้งของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมครับ
ขยายความนิดคำว่าทุนมนุษย์เนี่ยผมติดใจนะคำนี้สะดุดหูทุนมนุษย์มันมีเครื่องจักรมีที่ดินมีเงินมี การประกอบการต่างๆทุนมนุษย์นี่มันยิ่งใหญ่แค่ไหน
เรายิ่งใหญ่มากครับอาจารย์ครับถ้าเกิดสมัยก่อนเราเปรียบเทียบกับฝ่ายการเจ้าหน้าที่
อืม
นะครับหรือฝ่ายบุคคลนะครับปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายทรัพยากรมนุษย์นะครับมันก็มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบสองส่วนส่วนแรกก็คือเขาเรียก เอช อาร์ เอ็ม เนี่ยนะฮะจะดูแลการจัดการด้านของการบริหารงานบุคคลล้วนๆนะครับดูเรื่องกระบวนการการวางแผนการสรรหาว่าจ้างบุคลากรนะครับการแรงงานสัมพันธ์งานธุรการงานฝึกอบรมนะครับแต่คราวนี้ภารกิจของการบริหารงานบุคคลเนี่ยค่อนข้างจะแคบลงไปแล้วเนื่องจาก
อืม
ปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่าทุนมนุษย์นั้นมีบทบาทสำคัญมากนะครับทุกภารกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินั้นระบุเรื่องทุนมนุษย์อย่างชัดเจนนะครับก็คือเรามีเรื่องโมเดลต่างๆเกี่ยวเรื่องของการผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับมีการเจรจาต่อรองด้วยการมีส่วนร่วมนะครับมีการฝึกอบรมจนถึงเรื่อง career path ของสังคมนะครับตรงนี้แหละครับที่มันมีนิยามใหม่เกี่ยวคำว่า human capital นะครับก็คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ครับอาจารย์นะครับ
มนุษย์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ อืมทีนี้ทำอะไรบ้างตอนเนี้ย
ผมเออเชิญ
ภารกิจหลักๆของสถาบันทุนมนุษย์เนี่ยภารกิจเรามีประมาณแปดด้านนะฮะซึ่งเรามีข้อตกลงกันไว้
หนึ่ง ครับ
ด้านแรกเนี่ยก็คือสอดคล้องกับเรื่องของแผนเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะครับฉบับที่สิบที่มุ่งเน้นเรื่องของคนนะครับ
ครับ
สองคือเราพยายามสอดคล้องอีกห้าปีข้างหน้าคือเราพยายามจะผลักดันทุนมนุษย์ของเรานั้น ในสามด้านหลักๆคือด้านแรกก็คือเรื่องของภาษา
อืม
อืม
นะครับเราจะต้องใช้ภาษากลางนะครับสองก็คือเรามีกรอบความคิดเกี่ยวกับเรื่องของทุนมนุษย์ที่หลากหลายออกไปก็คือทุนมนุษย์สามารถที่จะโอนย้ายถ่ายเทในสิบประเทศได้
อืม
นะครับอาทิเช่นตอบเห็นชัดๆง่ายๆก็คืออย่างที่อาจารย์เห็นก็คือ ประเทศไทยเราเนี่ยบางประเทศเนี่ยเราจะเป็นจะต้องทำวีซ่านะครับต่อไปไม่จำเป็นนะครับเราสามารถจะไหลเวียนเปลี่ยนแปลงบุคลากรหรือตัวเราเนี่ยไปต่างประเทศได้ในสิบประเทศนี้นะครับเป็นภาคพื้นประชาคมเหมือนกันครับอาจารย์นะครับแล้วก็อีกสุดท้ายนั่นคือสมาชิกที่สอดคล้องกับเราส่วนใหญ่เนี่ยกำลังที่จะมีการผลักดันให้เกิดกิจกรรมเหล่านี้นะครับเป็นศูนย์รวมในในเชิงงานวิชาการการมีส่วนร่วมในเชิงสังคมนะครับจะเห็นว่าการพัฒนาทุนมนุษย์นั้นเนี่ยเราขาดตัวหนึ่งคืองานวิจัยนะครับตรงนี้ก็คือเรามีมหาวิทยาลัยมีศูนย์การแพทย์แล้วก็มีองค์การภาคเอกชนกับภาครัฐเข้ามาร่วมโดยเฉพาะสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยนะครับอีกภารกิจหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์เห็นก็คือมีบริษัทหลากหลายเลยเปิดตัวนะครับมาทำเกี่ยวกับเรื่องของงานฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรนะครับแต่ค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับในองค์กรของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นองค์กรซึ่งจะ
อ่า ครับ อืม
save ค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคีดังกล่าวตรงนี้เนี่ยจะเป็นการผลักดันครั้งยิ่งใหญ่ขององค์กรประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรามีปัญหาเรื่องแรงงานมากมีการยื่นข้อเรียกร้องมีการประท้วงมีการสไตร์ต้องพึ่งศาลแรงงานโดยตลอดคณะทำงานของสถาบันทุนมนุษย์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านเนี่ยนะครับจะมีหลักสูตรภาคบังคับประมาณสี่ร้อยหลักสูตรนะครับตรงนั้นก็จะเป็นตัวเยียวยากับภาคสังคม
เดี๋ยวมีเรื่องของตัวเองมากขนาดนั้นเหรอ
รวมเป็นภาคีครับอาจารย์ครับ
หรือว่าไปเชิญมามีเครือข่ายของตัวเอง
ใช่ครับ
อ่าไม่ไม่ใช่ว่าเป็นพนักงานของสถาบันทั้งหมด
ไม่ใช่ครับนะครับ
ใช้ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาแต่ละภาคีมาจัดการร่วมกัน
ใช่ครับ
ถามให้เข้าใจไม่งั้น
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ผมต้องไปรับคนอื่นที่นั่น ผมมีชื่ออยู่ด้วย
<laughs> ครับผม
ถ้าถ้าไม่มีสถาบันเนี่ยนะ ธุรกิจเขาจะขาดอะไร
ขาดแน่ๆเลยคือหนึ่งตอนนี้เองเรามีพรบว่าในเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรนะครับ
อืม
ซึ่งกฎหมายบังคับองค์กรใดที่มีบุคลากรเกินสองร้อยคนนะครับจะต้องมีการจัดหลักสูตรเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับสถาบันสถาบันทุนมนุษย์จะเข้าไปรองรับในสิ่งเหล่านี้หนึ่ง
อ่า
save ค่าใช้จ่ายกับองค์กร
อ่า
สองคือการเรียนรู้ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราต้องได้ผู้ปรมาจารย์ผู้รู้จริงอย่างเช่นอาจารย์ธินวัฒน์เนี่ยนะได้ความอนุเคราะห์ในการเข้าไปดำเนินการในการบริหารจัดการสถาบันทุนมนุษย์นะครับแล้วหลักสูตรการรู้จริงดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ได้รู้จากการที่เรามาเอาจากทฤษฎีนะครับการเรียนการรู้นั้นเราสามารถนำมาจากเรื่องของเอ่อจากภายนอกก็ได้เป็น
อืม
case study ก็ได้เป็น base ก็ได้นะครับซึ่งจะไปสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องของ ที คิว เอ
อืม
ทีคิว เอ ก็คือรางวัลคุณภาพแห่งชาติ
อืม
อืม
นะครับตรงนี้สำคัญมากครับอาจารย์ครับ
อ่า
เท่ากับว่าณขณะนี้เองสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมเนี่ยหรือชื่อย่อๆคือ เอส ซี ซี เนี่ยผลักดันภารกิจเหล่านี้ มีผู้เชี่ยวชาญมีนักวิชาการมีอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยด้วยส่วนหนึ่งเข้ามาผลักดันนะครับเท่ากับว่าสมาชิกท่านใดหรือองค์ประกอบองค์กรใดเข้ามาสัมผัสเนี่ยจะได้ประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้มากมายเลยครับอาจารย์นะครับ
วิทยากรที่ฉลาดลึกแต่โง่กว้างมีไหม
มีครับ
อืมมีหลายคนไหม
หลายคนครับ
แล้วจะมาทำไมอ่ะ เออผมเชื่อว่าวิทยากรที่ที่อาจารย์วิชิตใช้น่าจะเป็นวิทยากรที่มีทั้งวิชาการและประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดได้ตรง
เออ
คือสังเคราะห์แล้วไม่ไม่ต้องเอาไปทดลองใหม่
ใช่ครับ
นะฮะยกเว้นวิชาที่เกี่ยวกับ research มันมันเราไม่มีเวลามาลองผิดลองถูกแล้วล่ะ
ครับผม
เราควรจะได้ตัวอย่างจริงๆมาปฏิบัติได้เลย
ครับ
อ่า
สถาบันทุนมนุษย์อีกนิดหนึ่งนะครับก็มีภารกิจที่เชื่อมโยงนะครับกับหลายๆกลุ่มองค์กรที่เห็นชัดๆก็คือสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทย
อ่า
เราก็จะมีการเลือกตั้งผลักดันกันทำภารกิจนี้มาหลายหลายปีแล้วนะครับยี่สิบมกราเนี่ยนะครับอยากเชิญชวนสมาชิกต่างๆของสถาบันหรือยังไม่ได้เป็นสมาชิกของสถาบันทุนมนุษย์ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเข้ามารังสรรค์งานดีๆเกี่ยวเรื่องของการฝึกอบรมการพัฒนาอย่างน้อยคือมีปรมาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับสามสิบกว่าปีนั้นท่านเป็นตัวบทบาท
ครับ เนี่ย เนี่ย
ทั้งสองท่านเลยครับทั้งสองท่านเลยนะครับที่จะผลักดันเรื่องทุนมนุษย์ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยนะครับเรียนเชิญนะครับแล้วก็จะจะได้มีโอกาสมาสัมผัสแล้วมีโอกาสได้รู้จักกับสถาบันทุนมนุษย์มากยิ่งขึ้นครับนะ
เออ จะขัดข้องไหมถ้าทางรายการจะเชิญอาจารย์ภูชิตมาขยายความเป็นตอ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 นต่อไปให้คนเข้าใจรู้จักเรามากขึ้นเพราะวันนี้แค่ออกแขกให้คนรู้จักเห็นหน้านั่นเอง
ครับด้วยความยินดีเลยครับอาจารย์ครับนะฮะ
อ่านะฮะเราก็จะได้มีโอกาสพบอีกนะครับวิทยากรท่านนี้ มีความเชี่ยวชาญจริงๆประสบการณ์จริงๆเลยนะครับในด้านแรงงานด้านการจัดการงานบุคคลนะซึ่งปัจจุบันเราเรียกรวมๆกันว่า เอช อาร์ คือ Human Resource ซึ่งมีคำที่เท่กว่าคือทุนมนุษย์นะฮะ ในที่สุดนี้อาจารย์ภูชิตจะฝากอะไรกับ ผู้ผู้ประกอบการครับผู้ประกอบการ
ผมเรียนฝากกับทางผู้ประกอบการแล้วก็องค์การทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้ง เอส เอ็ม อี เล็กๆนะฮะเรามีโอกาสเข้าไปผลักดันให้กับทางสสวนะครับโดยเฉพาะท่านศาสตราจารย์ดรจิระหงส์ดารารมย์นะครับท่านก็อนุเคราะห์ทางทีมงานของสถาบันทุนมนุษย์ค่อนข้างมากนะครับในเครือข่ายของสถาบันทุนมนุษย์เนี่ยมีองค์กรอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดองค์กรนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนักพัฒนานักบริหารเจ้าของธุรกิจนะครับภารกิจตรงนี้เนี่ยเราจะมุ่งเน้นเกี่ยวเรื่องการเขียนเป็นบทความการให้ นิยามศัพท์บางส่วน การหาประสบการณ์ดีๆให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับจะเริ่มดำเนินการเนี่ยประมาณเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของ เอส เอ็ม อี นะครับอีกตัวหนึ่งที่อยากจะฝากกับทางผู้ประกอบการ โดยเฉพาะองค์กรทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุนมนุษย์สร้างได้นะครับทุนมนุษย์ตรงนี้เนี่ยผมให้นิยามศัพท์ง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นการบริหารทรัพยากรมนุษย์ คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคือการพัฒนาทุนมนุษย์จะส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางสินทรัพย์ทางปัญญา สินทรัพย์ที่เรียกเกี่ยวกับเรื่องของสังคม เรามีเครือข่ายภาคีที่เข้ามาผลักดันนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม และส่งผลกระทบ แล้วก็ส่งผลบวกให้กับการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนตลอดไปครับอาจารย์ครับ
อันนี้คงจะสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจทางแห่งชาติที่ว่า
ฉบับต่อไปใช่
ในอนาคตประเทศไทยเนี่ยจะเป็นฐานความรู้ คือการส่งคนออกไปเนี่ยไม่ใช่เป็นกรรมกรนะฮะ
อืม
ต้องส่งไปใช้สมอง เพราะฉะนั้นสังคมข้างหน้านี่เป็นแรงงานที่มีสมอง เป็น knowledge based society เพราะฉะนั้นสถาบันของอาจารย์ภูชิตจะมีส่วนช่วยในการปูพื้นฐานให้เขามีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น เราไม่ได้ไปขายแรงงาน แต่เราไปเป็นระดับหัวหน้างาน ไปเป็นผู้จัดการไปเป็น ผู้ผู้ผู้นำในด้านด้านฝีมือแรงงาน ไม่ใช่เป็นกรรมกรเฉยๆ
ครับก็เสาร์หน้าและเสาร์ต่อๆไปจะพบอาจารย์ภูชิตได้
ศรีเจริญครับ
ในรายการของเราเนี่ยแหละครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณที่อาจารย์ภูชิตมาร่วมให้ข้อคิดกับเราในเป็นวันแรกขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันเบรกสุดท้ายสนุกครับ เจอกับแม่ประยูนครับครูผมเองครับ
And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day.